หนูดีมาแล้วจ้า
มาเลยพี่ไนล์ เย้ มาอีกเลยพี่ไนล์
ว้า
ว้า
ว
ว ว้า
ว้าว
ว
ว้าวว้าว
สนุกไหมคุณเขา
น่าดู พวกเขาเรามาเล่นอันนี้กันเถอะ นี่ต้องปีนอย่างนี้เลย แล้วก็ขยับขยับไป คุณเขาเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า
ไปกันเลยเด็กๆไปเลย เฮ้ยไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า โอ้ คุณ
คุณเขาพี่หิวแล้วว่ะ
อุ้ยเด็กๆหิวแล้วหรอ ไหนมามีขอดูซิขอดูมือซิ
มือสะอาดมากเลย
อุ้ยเด็กๆดูสิเชื้อโรคเต็มไปหมดเลย
เจ๊ย
ของน้องไนล์เนี่ยเต็มเลยอ่ะไหนของคุณเขา ขอดูมือหน่อยเว้ยคุณเขาตัวเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยแบบนี้เล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วต้องไปล้างมือไปน้องไนล์ครับคุณเขาเดี๋ยวหม่ามีจะพาไปล้างมือไปล้างมือกันดีกว่า ก่อนจะกินอะไรอ่ะถ้าเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือนะครับน้องไนล์
ค่ะ
เข้าใจไหมครับคุณเขา
ได้เลยครับ
ไปเดี๋ยวมีจะพาไปล้างมือนะ
ครับ
เด็กๆนั่งตรงนี้เลยครับอ่ะหม่ามีเปิดน้ำให้เอามือมาเลยพี่ไนล์ไหนวิธีการล้างมือที่ถูกต้องทำยังไงคุณเขา นี
นี่นี่ดูนี่ดูนี่
่ ใช่แล
นี่ดู
้ว
ดู
อ่าสะอาดแล้วดูมือสิสะอาดไหม เด็กๆหิวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ป่ะไปกินขนมกันเลย นี่เด็กๆล้างมือสะอาดแล้วใช่ไหม กินขนมกันเล
ว้า
ย
วนมเย็นเลย
นมเลน้อยเหรออร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
นี่มือก็สะอาดด้วยนะแบบนี้อ่ะปราศจากเชื้อโรคแน่นอนเลยอืม อุ้ยน้องไนล์ขุนเขาโทรศัพท์มามีดังอ่ะถ้างั้นน่ะหนูกินขนมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมามีไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ครับ
โอเคนะ กินขนมอยู่ตรงนี้แหละ
ตึ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึง เขาพี่ว่าเราไปเล่นกันต่อดีกว่าของเขาแล้วเราจะเล่นอะไรดีพี่นายครั้งนี้เราจะไปเล่นขุดทราย ย่อ โอ้ยน่าตาหนูนะพี่นายไปกันเลย ไปกันเลยเรา เขาเราเริ่มสร้างบ้านหมูมดดีกว่าใจเย็นพี่นายจ้า นี้ ฉันมาขุดไปเลยแล้วก็ไปกินต่อเลย เขาปะพี่หิวแล้วไปไปกินกันดีกว่า มือสะอาดมากเลย เอาหนูด้วยพี่นาย เขาปะพี่หิวแล้วอ่ะกินขนมกันต่อดีกว่าได้จ้ะพี่นายหนูก็หิวแล้ว นะนะอืมอืมอืมหิวมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากอืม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  อร่อย มาก อืม อืมอืม อร่อยยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งอร่อย ถ้าอยากพี่นายจมเจมมันมัน เฮ้ยอิ่มละเขาเราไปเล่นวิ่งไล่จับกันดีกว่าถ้าอยากพี่นาย ไปเลย อ่าจับพี่ให้ได้นะ โอ๊ยเขาหยุดก่อนนะพี่ปวดท้องอ่ะโอ๊ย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 พี่จะเป็นอะไรมากไหม โอ๊ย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 
เด็กๆเด็กๆเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เด็กๆเป็นอะไรกัน
หนูเจ็บท้อง
เฮ้ยทำไมเจ็บท้องเจ็บตรงนี้เหรอ
ใช่
อุ้ยขุนเดี๋ยวเดี๋ยวขุนเจ็บท้องหรือว่าอะไรเนี่ย
เจ็บท้อง
อุ้ยเจ็บท้องเอ๊ะเอ๊ะเด็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆมามีถามหน่อยตอนมามีไปคุยโทรศัพท์มาแล้วแล้วพวกหนูได้ไปเล่นที่ไหนต่อหรือเปล่า
ได้ครับ
หนูไปเล่นอะไร
ไปเล่นขุดทราย
ไปเล่นขุดทรายแล้วได้ล้างมือก่อนกินขนมไหม
ไม่ครับ
อุ้ยตายแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะเชื้อโรคอ่ะมันต้องเข้าไปอยู่ในท้องน้องไนล์กับน้องขุนเขาแล้วแน่เลย
มาเมต้นต้นจมบามา
ไหนขอดูมือสิ เฮ้ยดูสิเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยของน้องขุนเขา จุดดำๆเต็มไปหมดเลยอุ้ยอย่างนี้ไม่ได้การแล้วมามีต้องพาน้องไนล์กับน้องขุนเขาไปหาหมอก่อน
หนูไม่ไหวแล้วมามิไปกันเลยครับ
อุ้ ตายแล้วตายแล้วไปไปถ้างั้นรีบไปหาหมอกันดีกว่าเด็กๆไป
ไป
เป็นยังไงบ้างขุนเขา
เราช่วยแล้วหมามี
อุ้ยค่อยยังชั่วแล้วน้องไนล์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ข้ายังชั่วแล้วหมามี
โอ้โหดีนะเนี่ยที่หม่ามีมาเห็นทันและพาไปโรงพยาบาลได้ทันเนี่ยก็เลยหายแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะพวกหนูอ่ะอาจจะเกิดอันตรายได้มันอาจจะติดเชื้อได้นะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ทีหลังอ่ะเวลาเล่นของเล่นแล้วอ่ะจะต้องทำยังไงก่อนคะเด็กๆ
ล้างมือก่อนแล้วก็ไปเล่นแล้วก็ไปกิน
ไม่ใช่ ล้างมือก่อนแล้วก็ไปกินขนมได้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ใช่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะคะเวลาไปเล่นสนามเด็กเล่นหรือว่าเล่นดินเล่นทรายนะเพื่อนๆน่ะจะกินอะไรก็ต้องล้างมือก่อนกินทุกครั้งนะคะเชื้อโรคก็จะได้ไม่เข้าไปในร่างกายของเรานะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับ จับเจ้าติดตามด้วยนะครับ
คลิปนี้ไปแล้วนะ
สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกินน้ำแล้วก็กินผักเยอะๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย